เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง ICE Kung Channel ด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่กับผมเอง ICE Kung Channel นะครับ ซึ่งวันนี้มาอยู่ในเกม Star Simulator นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นการจำลองให้เราสร้างโลกด้วยตนเองนะครับ ซึ่งอันนี้เท่าที่ทุกคนเห็นในภาพก็คือผมสร้างไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมาตอนแรกๆนะครับ มันจะเป็นเกาะเดี่ยวๆนะ มันจะเป็นเกาะนี้เลยนี่ แล้วให้เราเดินเข้าไปตัดไม้ อ่ะ ตัดไม้ ตัดไม้ เออ อ่า แล้วทำไมถึงเกาะเพิ่มได้นะครับ ซึ่งคนที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ซึ่งตัดไม้ไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ตัดไม้ เออ ตัดให้ได้มากที่สุดนะ ตัดให้มากที่สุด แล้วก็มาคราฟ เอ้ย ตอนเล่นใหม่ๆไม่ได้สิ มันยังไม่ได้นะ แล้วมันจะมีพื้นที่ให้เรานะครับ ซื้อนี่แบบนี้ ให้เรายืนช้าๆนี่ พื้นที่ก็จะมา นี่นะ สะพาน โอ้ อันนี้ผมสร้างมาแล้วส่วนหนึ่งนะ นี่ผมก็เดินฝั่งตรงข้ามมาได้ละ อ่า มาตรงนี้ อ่า อันนี้ยังไม่พอ ขุด อันนี้คือที่ขุดไอ้นี่นะ เพชรนะ อันนี้คือนี่หิน หินคล้ายๆ obsidian นั่นแหละ เออ คล้าย obsidian เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ นี่นี่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ จะได้น้อยหน่อยนะ เพื่อได้ทีละสองนะครับ เพราะว่าที่ขุดได้น้อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตัดมากันต่อนะครับ ซึ่งเมื่อเรามีเครื่องตัวนี้นะครับ ซื้อพื้นที่แล้วก็ได้เครื่องตัวนั้นนะครับ ให้เราตัดไม้นะครับเยอะๆ เพราะว่าเราต้องเอาไปใช้ในการสร้างพื้นที่ในเกมนี้นะ พื้นที่นะ พื้นที่นะครับ นี่ผมมีทั้งหมด เก้าสิบห้า จะได้พื้นที่ไม้กี่อัน ได้ สามสิบ ก็กดไป ตอนนี้ผมผลิตอยู่ที่ สามร้อย อันนะครับ ซึ่งอันนี้คืออะไร เดี๋ยวผมมาดูแป๊บนึง อ๋อ เนี่ย มันเหมือนกับเป็นที่สร้างไปโลกอีกโลกหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอตัดขุด เอ้ย ขุดเงินก่อนปึ๊บ อืม ขุดไป เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นที่คราฟอันใหม่นะครับ อันนี้พอสร้างเสร็จปุ๊บ มันจะให้เรามาสร้างตรงนี้นะ นี่ อันนี้เป็นหินนะ หินหรือคล้ายๆ obsidian หน่อยแหละ เออ คล้าย obsidian หน่อยนะ โอเค เพิ่มไปอีก สามสิบ เพราะว่าหินพวกนี้คือสำคัญมาก ปึ๊บ อืม ครับไป อันนี้ต่อไปนะครับ ก็ให้เรา อันนี้คือด่านเพชรนะ ด่านเพชรนี่ ก็อันเมื่อกี้นะที่ผมขุดมา เออ นี่ประมาณนี้ อันนี้นะครับ มันให้เราต้องรออีกหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาอีกนิดนึง อืม ขุดนี่นะครับ ขุดเสร็จเราก็จะให้เราต่อพื้นที่ก็ต่อไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเงิน อัน อันนี้มีหมดที่ซื้อนี่หว่าลืม อย่า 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 ไม่ต้องซื้อนะครับ เฉยๆไป จะซื้อก็ซื้อนะครับ แล้วแต่นะแต่ผมไม่ซื้อเล่นสายฟรีเอา โกงไป ถ้าใครรู้ข่าวว่าเล่นยังไงก็บอกกันได้นะ อืม ตอนนี้มีสี่สี่ ปึ๊บ โอ้ เห็ด อะไรครับเนี่ย เอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร อ๋อไม้เหรอ โอ้โห ตกใจ เห็ดด้วย มีเห็ดด้วย เออ มีเห็ดด้วย เอาละ เอาละ เอาไปเพิ่มอีก เอา เอาไปเลย เห็ดน้อย ขอเห็ดหน่อย ขอเห็ดน้อย โห เห็ดแทบไม่ออกเลยนะครับทุกคน ดูดิ อื้อหือ เห็ดไม่ออก อ๋อ เห็ดอยู่นี่ เห็ดอยู่นี่ เอ้ย ผมก็งงเนาะว่าเห็ดทำยังไง โอเคเนี่ย พี่เพิ่มเห็ดปึ๊บ ตัดเห็ด แล้วเราก็มาสร้างตรงนี้ โอเค เริ่มเป็นเกาะแล้วนะครับ นี่นะ เล่นง่ายเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ชื่อเกมว่า Star Simulator นะ อ่า ซึ่งเป็นเกมที่สนุกมาก ซึ่งผมสร้างจนแบบ ดาวพอจะเต็มนะครับ ซึ่งเซิร์ฟหนึ่งอยู่ได้สี่คนนะ เดี๋ยวขอดูใช่ไหมโอเค เซิร์ฟหนึ่งอยู่ได้สี่คนเด้อ นะแต่มีแค่มานี้แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อนไป บ๊ายบาย